สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่หน้างานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ เป็นบ้าน ขนาด หกสิบ ตารางเมตรนะครับ มีทั้งหมด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง พร้อมระเบียงหน้าบ้านนะครับ หลังนี้ก็จะพิเศษหน่อย ก็จะมี หลังคาด้านหน้าเป็นหลังคาซ่อนนะครับ แล้วก็จะมีเสาโชว์ ค่อนข้างจะลงตัวนะครับ หลังนี้ หลังนี้ราคาเบ็ดเสร็จจะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รวมค่าของค่าแรงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าบ้านหลังนี้ ในราคาเนี้ย มันจะได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชม บริเวณด้านนอกกันก่อนนะครับ อันนี้ก็บริเวณด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะมีขนาดอยู่ที่ สองเมตรคูณหกเมตรนะครับ โดยที่ฝั่งเนี้ย จะกว้างอยู่ที่ สองเมตร ส่วนด้านหน้าตัวนู้นจะกว้างอยู่ที่ หกเมตรนะครับ ก็จะมีความสูงของระเบียงอยู่ที่ สามสิบ เซนนะครับตัวนี้ โดยหลังนี้จะพิเศษขึ้นมาหน่อย ก็จะมีเสา เนี่ยทั้งหมดสี่ต้นเลย สี่เส้นเลย ก็จะใช้ทั้งหมด สามช่วงนะครับ ก็จะตกอยู่ สิบสอง เส้น โดยที่หลังคาด้านบนก็ถ้าเรามองจากด้านหน้า เราจะมองไม่เห็นชายสังกะสีนะครับ ไม่ใช่สังกะสี สันไทยครับเนี่ย เราจะมองไม่เห็นชายสันไทยเห็นไหม มันจะเป็นขอบเหล็ก รอบเลย โดยที่จะมีบันไดด้านหน้าให้หนึ่งขั้นนะครับ เป็นบ้านโทนสีเทาเนาะ กระเบื้องด้านหน้าก็จะมีขนาดอยู่ที่ สี่สิบคูณสี่สิบ เซนนะครับ โดยที่หน้าต่าง สองบาน สองบานนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่ ห้าสิบคูณเมตรห้าสิบนะครับ เราก็จะตกแต่งบัวให้รอบหลังเลย ในราคานี้ ก็จะมีบัวรอบหน้าต่างแล้วก็บัว คาดด้านบนนะครับ ส่วนประตู ประตูก็จะมีขนาดอยู่ที่ สองเมตรสิบคูณ สองเมตรนะครับ ก็มีปลั๊กไฟด้านหน้าให้หนึ่งจุด แล้วก็หลอดไฟสองหลอดนะครับ นี่ก็คือบริเวณด้านหน้านะครับ ส่วนด้านข้าง หลังนี้ก็จะมีหลอดไฟด้านบนนะครับ หนึ่งหลอด เห็นไหม ครับ ส่วนแอร์ แอร์เราไม่ได้ แถมในราคานี้นะครับ อันนี้แอร์คือเจ้าของบ้านซื้อมาติดตั้งเอง แต่ก็ดีครับ ลูกค้าจะได้มองเห็นภาพว่า ติดแอร์ยังไงให้มันเข้ากับบ้านครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ ก็ติด แอร์ให้มันอยู่ตำแหน่งประมาณนี้นะครับ ส่วนแอร์เนี่ย ถ้าเราจะติดตั้งนะครับ ถ้าเราไม่อยากวางกับพื้น แนะนำให้ ฝากไว้กับคานนะครับเนี่ย เห็นไหม ฝากไว้กับคานตัวเนี้ย จะดีกว่าฝากไว้กับผนัง เพราะว่า เวลาคอมแอร์ทำงานมันจะค่อนข้างสะเทือนค่อนข้างเยอะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องรอยร้าวรอยอะไรมาตามหลัง แต่ว่าลูกค้าก็ได้เพิ่มปลั๊กเข้ามาตัวนี้ หนึ่งจุด แล้วก็สองจุด เป็น ไม่เชิงปลั๊กหรอกครับ เป็นประมาณว่าเป็นพวก สายแอร์ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟ เราก็ใส่ฝากันน้ำใส่อะไรให้อย่างดีครับ ส่วนในราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย เราก็จะมีเหล็กดัดให้ด้วยนะครับ เนี่ยคือประมาณนี้ ไอช่องเล็กๆนั่นก็มีเหล็กดัดนะครับ แต่ว่าจะอยู่ด้านใน เป็นช่องระบายอากาศเนาะ ความสูงของตัวบ้านเนี่ย จาก จากพื้นทางเท้าถึงตัวบ้านเนี่ย จะอยู่ที่ สี่สิบ เซนนะครับ เรายกพื้นที่ สี่สิบ ไอ้หน้าต่างนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่ สองเมตร เอ้ยไม่ใช่ สองเมตร เมตรยี่สิบ คูณเมตรสี่สิบนะครับ หน้าต่าง เนี่ยเราก็ตกแต่งบัวให้รอบหลังเลย บัวด้านบนก็มีครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้เนาะครับ ด้านข้าง เป็นเสาเหล็กนะครับ บ้านหลังนี้เป็นเสาเหล็ก ก็เป็นการประหยัดงบของ เจ้าของบ้านในยุคนี้นะครับ ได้มีทางเลือกเยอะขึ้น ส่วนด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีหลอดไฟให้หนึ่งหลอดเหมือนเดิมครับ และมีบันไดให้หนึ่งจุดตัวนั้นครับ แล้วก็จะมีเนี่ยประตูก็จะมีขายึดแม่เหล็ก กันประตูฟาดนะครับ ปลั๊กไฟแล้วก็ ใส่ให้ฝากันน้ำให้ปกติครับ กันฝนสาดฝนอะไรจะได้ไม่มีปัญหา อันนี้ก็ลงรถนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนะครับตัวนี้ นี่ก็จะเป็นด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เหมือนกันครับกับฝั่งนู้นเลย หน้าต่างก็ขนาดเท่ากันครับ มีปลั๊กไฟให้หนึ่งจุด ความยาวของด้านข้างนี่ก็จะอยู่ที่ตัวบ้านเนี่ยแปดเมตรครับ ส่วนด้านหน้านี่ก็สองเมตร รวมเป็นสิบเมตรครับ รอบๆบ้านก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในตัวบ้านกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะครับ พอเราเข้ามาในตัวบ้านปุ๊บเราก็จะเจอกับห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องโถงก่อนนะครับ ห้องโถงนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรคูณหกเมตรนะครับ กระเบื้องเป็นกระเบื้องสี่สิบคูณสี่สิบเซนนะครับ ตัวนี้ ส่วนพัดลมตัวนี้เจ้าของบ้านก็ได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับ แต่ว่าเจ้าของบ้านซื้อมาแล้วเราติดตั้งให้นะครับตัวนี้ ส่วนจุดปลั๊กตรงนั้นเขาก็เพิ่มเข้ามานะครับ เจ้าของบ้าน เราก็จะมีให้ ตามนี้เลย ประตูนี้ก็จะมีขนาดสองเมตรคูณสองเมตรสิบนะครับ เขาก็จะมีเหล็กดัดให้ เหล็กดัดนี่ก็จะเป็น แบบเลื่อนนะครับ นะครับ เลื่อนมา หลอดไฟก็จะมีทั้งหมดสี่ดวงนะครับ ในห้องโถง เป็นหลอด แอล อี ดี ดาวไลท์นะครับ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็น ทางเข้าครัวนะครับ แต่เราค่อยไปดูกัน ส่วนจุดเปิดปิดไฟก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เปิดปิด อันนี้ด้านนอกกับด้านในนะครับ จะอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับ ข้อดีของบ้านเสาเหล็กคือ มันจะไม่มีมุม เหลี่ยมเสาออกมานะครับ เห็นไหม มันจะไม่มีมุมเหลี่ยมเสาออกมา มันจะเป็นเหลี่ยม มันจะเป็นมุมของมันเลย มันง่ายต่อการจัดของเข้ามุมนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในห้องนอนห้องที่หนึ่งกันนะครับ ห้องนอนห้องที่หนึ่งพอเปิดมา ก็จะเจอหน้าต่างทั้งหมดสามช่องนะครับ เป็นทั้งหมดสามช่อง หน้าต่างนี้ก็จะมีขนาดห้าสิบคูณเมตรห้าสิบนะครับ ก็ติดเหล็กดัด หมดเลย เป็นบานกระทุงนะครับตัวนี้เราจะเปิดให้ดู เราเปิดมุ้งลวดออกมาก่อน เราก็ดันออกไปเลย นะครับ ดันออกไปเลย เป็นบานกระทุ้งนะครับ สีอบขาวนะครับตัวนี้อลูมิเนียมเนี่ยเราให้อย่างหนาเลย ตัวเนี้ย เราเอาช่าง มาวัดตัดใส่เลยนะครับ ไม่ได้ว่าซื้อ สำเร็จรูปมาใส่นะครับ ส่วนหน้าต่างบานนี้ก็จะเป็นบานเลื่อนสลับธรรมดานะครับ นี่ก็จะมีมุ้งลวดให้ เหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็น บานเลื่อนสลับนะครับ วิวค่อนข้างสวยเลยนะครับบ้านหลังนี้ ส่วนพัดลมเจ้าของบ้านก็ได้ซื้อมาแล้วให้เราติดตั้งเหมือนเดิมนะครับ เจ้าของบ้านก็จะเพิ่มกับเราคือจุดปลั๊กตรงนั้นหนึ่งจุด แอร์เจ้าของบ้านก็ได้เอาเข้ามาติดตั้งแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เปิด test แอร์ดูอยู่ ก็จะมีปลั๊กตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็ สวิตช์หนึ่งจุด หลอดไฟนี้จะเป็นหลอด ซาลาเปา แอล อี ดี นะครับเนี่ยด้านบน เนี่ยครับ เป็นห้องขนาดสามเมตรคูณสามเมตรครับ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่มาก แต่เราไปดูห้องนอนห้องที่สองกันต่อนะครับ ห้องที่สอง เปิดเข้ามาก็จะเจอ หน้าต่างบานเดียวนะครับห้องนี้จะมีหน้าต่างแค่หนึ่งช่องนะครับ ลูกค้าได้ติดแอร์ไว้หมดแล้ว แต่ ลูกค้าก็ได้ซื้อพัดลมมาติดเหมือนเดิมนะครับ ค่อนข้างดีนะครับอย่างเงี้ยซึ่งห้องเราไม่ได้มีขนาดใหญ่มากแต่ ลูกค้าเอาพัดลมมาติดผนังนี้ค่อนข้างประหยัดพื้นที่ไปเยอะเลยครับ เราก็ติดตั้งให้ฟรีนะครับตัวนี้ หน้าต่างก็จะเป็นบานเลื่อนสลับครับ ขนาด เมตรสี่สิบคูณเมตรยี่สิบนะครับตัวนี้ เนี่ยครับค่อนข้าง แข็งแรงในอลูมิเนียม ก็ใส่เหล็กดัดทั้งหมดนะครับ ซึ่งห้องขนาดนี้ใช้แอร์ประมาณเก้าสิบ บี ที ยู ก็เหลือๆแล้วครับ ประมาณนี้ครับเหมือนกัน ขนาดสามคูณสาม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในห้องครัวกันต่อนะครับ ในห้องครัวเราเดินเข้ามาเราก็จะเจอกับ ท็อปหรือว่าเคาน์เตอร์นะครับ ท็อปตัวนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่สองเมตร นะครับความความกว้างสองเมตรความสูงแปดสิบเซนนะครับ ก็จะมีหน้าต่าง ระบายอากาศให้หนึ่งจุดคือตรงนี้ มันจะเป็นบานเลื่อนสลับนะครับ มีมุ้งลวดให้ หน้าต่างบานนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่แปดสิบคูณหกสิบเซนนะครับตัวนี้ ส่วนอ่างล้างจานก็จะมีให้ หนึ่งอ่างนะครับตัวนี้ บ้านหลังนี้ก็มีเด็กเล็กนะครับก็เลยเลือกกระเบื้องเป็นลาย การ์ตูน เราก็ สามไอ้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับทุกลายพวกนี้ ส่วนด้านล่างเราก็ปูกระเบื้องให้หมดนะครับ ก็จะมีปลั๊กตรงนี้ เราจะมีให้หนึ่งจุดนะครับ ส่วน ตัวนู้น ลูกค้าก็ได้เพิ่มเข้ามาในแบบนะครับ ห้องครัวก็จะมีขนาดอยู่ที่ สี่เมตร คูณสองเมตรนะครับ เป็นกระเบื้องสี่สิบเหมือนกัน บริเวณทางออกไปด้านหลังบ้านก็จะมีเหล็กดัดให้เป็นบานเลื่อนเหมือนกันนะครับ รวมอยู่ในราคานี้เลย นะครับเป็นบานเลื่อน นี้จะเป็นด้านหลังครับบริเวณด้านหลังของบ้าน วิวค่อนข้างดีเลยนะครับบ้านหลังนี้ นี่เราก็จะเข้าไปดูใน ห้องน้ำกันนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟ ก็จะมี ด้านนอก แล้วก็ อันนี้ก็ในห้องครัวเป็นในห้องน้ำในห้องครัวนะครับตัวนี้ ก็จะไล่กัน ส่วนนี้คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำที่เรามีให้หลักๆคือ หนึ่งครับ สุขภัณฑ์ก็คือชักโครก แบบกดนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีอ่างล้างหน้า แล้วก็จะมีกระเบื้องนะครับ ก็จะมีฝักบัว แต่หลังนี้ลูกค้าได้ซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้เราติดตั้งให้ พร้อมเปลี่ยนฝักบัวเราก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้ลูกค้าก็ได้เพิ่มเข้ามาในแบบนะครับ นี้เราก็ติดตั้งให้ฟรี แล้วก็จะมีราวจับนะครับหรือว่าราวแขวนผ้า เราก็ติดตั้งให้ลูกค้าฟรีเหมือนกันครับ ห้องน้ำนี่ก็จะมีขนาดอยู่ที่ สองเมตรคูณสองเมตรนะครับ พอปูกระเบื้องอะไรไปแล้วก็เหลือประมาณเมตรเก้าสิบนะครับเมตรเก้าสิบคูณเมตรเก้าสิบ กว้างกว้างเลยครับไม่ไม่แคบครับ ห้องน้ำลายกระเบื้องค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจในผลงาน ของทีมช่างเรานะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook หรือว่าช่อง YouTube เรานะครับเราจะมาอัปเดตผลงานให้ลูกค้าชมเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีหลายขนาดครับหลังจากนี้ ลูกค้าก็ลองติดตามดูนะครับ ส่วนปีนี้คิวเราก็ได้เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ผมจะเปิดจองอีกทีช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ลูกค้าก็รอ ชมช่วงนั้นเลยนะครับ ว่าผมจะเปิดจองยังไงเนาะ ก็ฝากติดตามลูกค้า เอ้ย ฝากผลงานให้ลูกค้าติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ